ฉันอยู่ที่ใดช่วยบอกให้รู้ที่ฝันไกลแสนไกลเป็นแค่ธุลี คิดจะเข้าไปแม้ดูใบข้าวที่ข้าคืนไม่ยอมรับมัน พักจิบน้ำชาให้คลายความเศร้าใจถึงไม่หรือใครจำไว้แค่เราฟื้นจากนิทรากายาลอยลงเบาสวรรค์วิมานของใคร ดลบันดาลอวยพรให้มีความสุขปัดเป่าทุกเรื่องราวที่ทำให้เคืองใจจะบันดาลยศถาชื่อเสียงให้เกรียงไกรต่อไป ต่อไปตัวฉันจนกว่าจะถึงวันนั้นซิมโฟนี นำพาให้ถึงจุดหมายซิมโฟนี เรามาร้องเรามาร้องเรามาร้องกันซิมโฟนี ไม่ยังไฟฟ้าสุดท้ายซิมโฟนี เรามาร้องเรามาร้องเรามาร้องเพลง